ทุกคนเคยติดเกมไหมครับ ผมว่าทุกคนต้องเคยติดเกม คนที่ดูคลิปนี้ต้องเคยติดเกมแน่นอน และนี่คือเกมที่จะทำให้คุณ
ลืมเวลากินข้าวและเวลานอน
นั่นก็คือ Roblox นะครับ Map Blox Fruits โอ้ย Blox Fruits อันนี้เป็นเกมที่จะทำให้ อันนี้เป็น map เป็น map ที่จะทำให้ทุกคนติดเกมนะครับ เพราะว่า อ่ะ เป็น map ที่ พักก่อน เป็น map ที่เล่นได้เรื่อยๆนะครับผม เป็น map แบบเก็บเวล มีคนเล่นเยอะ และคนก็เล่นนานด้วย เพราะว่า ต้องเก็บเวลไปเรื่อยๆ ถึงจะไป New World ได้ แล้วก็ พี วี พี ได้นะครับ แบบนี้ แล้วก็วันนี้ก็จะมาทำอะไร วันนี้ผมจะมารีวิวผลแสงครับผม นี่เลย ผลแสง เวลาเราถือก็จะมีดาบนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราจะมาขอรีวิวผลแสงนะครับ ผลแสงจะเป็น ผลแสงจะเป็นสายโลเกีย ซึ่งถ้าเราเลเวลเยอะกว่า ตัวที่เราจะฟาร์ม ตัวที่เราจะฟาร์มก็จะตีเราไม่โดนนะครับ เช่น Desert Bandit นี่ก็นี่นะครับ ตีไม่โดนก็จะเป็นประกายแสงแบบนี้ ซึ่งผลโลเกียใน One Piece นะครับ ผมก็มีเยอะอยู่นะครับ เดี๋ยวเรามาทดสอบ skill ให้ดูกันก่อนเลยนะครับผม อ่า หนึ่ง หนึ่ง Z skill Z เป็น skill Light Beam นะครับ เป็นการยิง beam แสง ปุ่ม แบบนี้นะครับผม อันนี้คือ stack เดี๋ยวโชว์ stat ก่อน stat ของเราก็อัพ blox fruits ถึง สามร้อยสามสิบ นะครับ แล้วก็เวลาเรากดใช้ก็จะบวกเพิ่มอีก ห้าสิบเจ็ด เวลาเราตีธรรมดาก็ตีได้นะครับ เพราะว่าอันนี้คือดาบแสงนะครับ ก็การโจมตีจะเป็นแบบนี้เนาะ กด กดค้างจะเป็นการโจมตีแบบแทง ถึก อ่า โอเค อันนี้จะเป็นการฟัน ซึ่ง Light Beam นะครับ เป็น Mastery Level หนึ่ง นะครับ เวลาเราได้รับผลแสงมาเราก็สามารถใช้ได้เลย ผลนี้ฟาร์มดีมากนะครับผม แนะนำเลยสำหรับมือใหม่คนที่ได้ผลแสงนะครับ ผมใช้ฟาร์มได้จนถึงเลเวลสามร้อยเลยนะครับ อ่ะ มาถึงสกิล X สกิลที่สอง Light Barrage เป็นการ อ่า เรียก ประมาณกลุ่มแสง เพื่อเข้าโจมตีเป้าหมายนะครับ เป็นกลุ่มเหมือนกัน อ่า จะบอกว่า ผลแสงนะครับ เป็นการโจมตีแบบกลุ่มทั้งหมดเลย ถ้า ถ้าเกิด รวบ ถ้าเกิดลากตัวนี้มารวมกัน ก็จะโจมตีแบบเป็นกลุ่มนะครับ เพราะฉะนั้นนี่คือเหตุผลของ การฟาร์มง่าย โอเค ส่วน Light Barrage Mastery ก็จะอยู่ที่ สี่สิบ นะครับ ต่อไปเป็น Skill C Light Kick เป็นการเตะโดยมีประกายแสงรอบตัว แบบนี้นะครับผม ใช้ Mastery Level แปดสิบ นะครับ ซึ่งถ้าเรา ลาก ตัวฟาร์มมา รวมกัน นี่นะครับ แล้วเราก็ใช้ Light Kick ปรับ ก็จะเป็นสกิลหมู่เหมือนกัน โอเคเนาะ ต่อไปก็จะเป็นสกิล V Mastery ที่ หนึ่งร้อยสิบ นะครับ เป็นสกิล แสงประกายดาวตก Sky Beam Barrage ชื่อก็บอกอยู่แล้วว่ารวมทั้งสองท่าเข้าด้วยกัน ก็คือ Light Beam กับ Light Barrage รวมเป็น Sky Barrage ครับ ซึ่ง Sky ก็แปลว่าท้องฟ้าก็คือจะมีลำแสงตกมาจากท้องฟ้านะครับ แบบสุ่ม เห็นไหม โอเค และสกิลต่อไปก็ไม่มีอะไรมากครับ เป็นสกิลบินนะครับ ซึ่งคิดว่าผลแสงน่าจะบินได้เร็วที่สุดของเกมแล้วนะ เดี๋ยวเราจะบินโชว์ให้ดู ชึบ โอเค แต่ว่าผลแสงนะครับ จะไม่สามารถควบคุมทิศทางของการบินได้นะครับผม ซึ่งเป็นอะไรที่ยากมากต่อการจะ เอ่อ เรากดไม่ ไม่ตรงกับเกาะที่เราจะ ไปเยือน ซึ่งเราก็ต้อง โดดแล้วก็แดชไป โอเคครับผม สำหรับผลแสงก็มีเพียงเท่านี้นะครับผม สำหรับใครที่ เอ่อ อยากเริ่มเล่นเกม Roblox นะครับ แอดมาได้เลยนะครับผม ชื่อ ชื่อนี้ แป๊บหนึ่งนะ นี่ อันนี้คือชื่อช่องเรา ENZollo เข้ามาเล่นด้วยกันได้นะครับผมเข้ามาช่วยกันฟาร์มเวล เข้ามาสุ่มผลกันเนาะ แบบนะ ทำไมเก็บไม่ได้ โอเค โอเคครับ สำหรับผลแสงก็คงจะมีเพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวเราจะขอกินผลความมืดโชว์ไปหนึ่งแมตช์ เดี๋ยวเราขอไปเก็บ อ่า เก็บ mastery ผลความมืดก่อน ผลแสงเราขอ อาร์ ไอ พี ไป อาร์ ไอ พี ผลแสง บ๊ายบาย โอเค ได้ผลความมืดแล้วครับผม เริ่มที่ Mastery Level หนึ่งเนาะ เดี๋ยวเราก็ไปเก็บมาใหม่เอง โอเคครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปเราจะมารีวิวผลความมืดว่าจะเป็นยังไงนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ บ๊ายบาย